สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเลือกการ์ดใบแรกนะคะ ใบนี้เนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ คนที่เงียบหายไปเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ คนที่เงียบหายไปจากคนกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนวิธีการอ่านนิดนึงนะคะ ตอนท้ายจะไปเช็คพวกลัคนาราศีให้เนาะ แต่ตอนเปิดเรื่องน้ำจะอ่านเลยนะคะ หนึ่งถ้วย อืม เอาออกไปก่อนนะคะ <laughs> หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ บางทีตอนนี้เขาอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของความรักอยู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดกันต่อก่อน เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็น Emperor นะคะ คุณคุยกับคนที่ มีความแบบ มีความมัดมาดนิดนึงหรือเปล่าคะ <laughs> ความนิ่งๆ ความแบบ ดูสุขุม ความแบบ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณด้วยก็ได้นะคะ ที่เป็นคนที่มีความมั่นคง ทำงานในตำแหน่งสูงๆอะค่ะ ดูนิ่งๆ ดูมีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีนิสัยปากจัด เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มีนิสัยปากแข็ง อืม จะเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ คิดอะไรก็ไม่ค่อยยอมรับ จะชอบใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ อ่า คุณจะไปเอาอะไรกับเขาไม่ได้เลย ถ้าเขาตัดสินใจแบบนั้น เขาก็จะทำแบบนั้น เออ เขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ หรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษ ถ้าไม่ใช่ก็จะอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนไทยเนี่ย เขาจะเป็นคนไทยที่มีหน้าที่การงานที่มีความมั่นคง อยู่ในตำแหน่งที่ระดับสูงๆนะคะ เขาอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรกับชีวิตของเขาในเวลานี้อยู่ก็ได้นะ เกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องการงานก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ สามเหรียญเรื่องการงานค่ะ ตัวเขาเนี่ยมีการติดต่อสื่อสาร อ่า อาจจะแบบถ้าใครที่มีธุรกิจเนาะ ถ้าเขามีธุรกิจอ่ะ เขาก็มีลูกค้าประจำนะคะ ทำแต่งาน แต่ถ้าเกิดเขาแบบ เป็นคนที่อยู่ในองค์กรตำแหน่งสูงๆ หรือว่าทำหน้าที่อะไรก็ตามที่มันเป็นหัวหน้าคนนะคะ เขาก็มีการบริหารจัดการแบบคนใน คนในองค์กรหรือว่าคนในที่ทำงานนะคะ แบบอยู่ในช่วงที่โฟกัสในเรื่องการงานนะคะ พยายามแสดงผลงานให้ดูโดดเด่น หรือแบบเป็นที่รู้จัก ให้มันมีประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ และเขาเองอาจจะเป็นคนที่เดินหันหลังจากคุณไปหรือเปล่าคะ หนึ่งก็คือเขาอาจจะอยู่ไกล ถ้าไม่ได้เดินหันหลังจากไปนะ สองก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่เดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการมา พูดคุยกันเนื่องจากเขาเป็นคนที่จากไป หรือว่าคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่จากเขาไปนะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ น้ำขอเอาออกไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มาทีนี้เนาะ เดี๋ยวเหยียบไพ่นิดหนึ่ง ถ้าไม่ตรงลองไปเลือกอีกสองกองดูนะคะ น้ำจะอ่านตามหน้าไพ่ไปเลยนะ มา Strength นะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดื้อมากๆเลยนะคะ ด้วย Emperor ด้วย แล้วมี Strength เนี่ย เป็นเจ้าป่า เป็นราชสีห์ที่ไม่ค่อยยอมอะไรใครนะคะ เป็นคนดื้อๆ อ่า บอกไม่ค่อยฟังนะคะ แต่เมื่อเขารักใครเขาจะยอมคนคนนั้นมากเลยนะคะ อืม ต่อให้เขาจะเป็น Emperor มาจากไหนเนี่ย ถ้าเขาเจอคนที่เขารัก เขาจะยอมให้คนคนนั้นหมดใจ อืม แต่น้ำมองว่าตัวเขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณมากๆด้วยก็ได้นะคะ ด้วยอาจจะเป็นฐานะทางสังคมหรือว่าอายุหรือว่าจะเป็นเชื้อชาติได้หมด จะมีความแตกต่างกัน ถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะ มองว่าหลังจากที่มีการเดินทางหลังจากกันไปนะคะ เขาก็พยายามที่จะ โฟกัสในการงาน ทำแต่งงาน แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งความมั่นคงให้กับตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาด้วยก็ได้นะคะ มาทีนี้เนาะ น้ำขอขยายหนึ่งถ้วยหน่อยสิว่าโอกาสใหม่ๆนี่คือเรื่องอะไร ขอขยายหนึ่งถ้วยค่ะ อ่า โอกาสใหม่ๆก็คืออาจจะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เหรียญเนี่ยพูดในเรื่องพูดถึงในเรื่องของการเงิน ความเป็นอยู่ที่ดี ชีวิตที่ดีนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง อยากมีความมั่นคงนะคะ อยากจะมีเงินเก็บเยอะๆ เขาเลยพยายามที่จะโฟกัสในหน้าที่การงาน หรือว่าในชีวิตส่วนตัวของเขานะคะ บริหารจัดการให้มันแบบเกิดผล อืม ให้มันมีความสำเร็จ ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำเนาะ เขาจะต้องแบบรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ เขาเลยต้องทำทุกอย่างให้มันแบบ ลงตัวที่สุดในชีวิตประมาณนั้นเลย มาทีนี้นะคะ น้ำขอดูหน่อยว่าแล้วตัวเขาเนี่ย หลังจากที่เงียบหายกันไป เขาคิดถึงคุณไหม ไหนดูซิ คนคนนี้คิดถึง เพื่อนๆกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าคะ The Wheel of Fortune นะคะ โห คนคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดเลยนะคะ เพราะไพ่ The Wheel เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน เขาก็คิดถึงคุณเสมอนะคะ แต่ก็ด้วยความ Emperor ไง อาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ เป็นคนปากแข็ง อืม เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เจอคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่ก็ ด้วยอีโก้มันค้ำคอ <laughs> อีโก้มันค้ำคอเขานะคะ เขาเลยต้องแบบ อ่า ยึดมั่นในอุดมการณ์ของเขาประมาณนั้น ว้าว Nine of Swords นะคะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณมากๆเลยนะคะเนี่ย อยากติดต่อมาหา แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขานั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนที่แบบฟอร์มจัด อืม ด้วยความฟอร์มจัดเลยไม่กล้าที่จะติดต่อมานะคะ Judgment นะคะ อยากจะแจ้งข่าวกับคุณเหลือเกินนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ย เขาคิดถึงคุณนะ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดนะคะ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่า Judgment คือการบอก บอกให้รับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณ จริงๆเขาอยากติดต่อมานะ อือหือ Two of Wands นะคะ บางทีคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะ อาจจะด้วยระยะทาง เขาเลยทำได้แค่ส่องมองคุณเท่านั้น เขาอาจจะส่องคุณจากโซเชียลด้วยก็ได้นะคะ ยังคงเฝ้ารอ ยังคงดูคุณอยู่ เหมือนตัวเขาอยากบอกให้คุณรู้อะค่ะ ว่าเขาเองเนี่ยก็ยังรอคุณนะ ยังดูคุณแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะติดต่อมานะคะ อ่ะ อืม แต่เพราะว่ามันเงียบหายกันไปแล้ว หรือว่ามีเหตุการณ์ที่มันแบบเกิดขึ้นฉับพลันนะคะ ในคู่ของคุณเนาะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบลงไปนะคะ บางคนก็อาจจะ เงียบหายกันไปเลยเฉยๆ แต่ในบางคู่เนี่ยก็ฟ้าผ่านะคะ แบบเปรี้ยงกระเด็นไปคนละทางนะคะ อืม อาจจะทะเลาะกันแล้วเลิกลากันในบางคน แต่ในบางคนถ้ายังไม่เคยคบกันเนี่ย ก็จะเป็นการที่เงียบหายจากกันไปเลย ประมาณนั้นเลยนะคะ มีจุดแยก มีจุดแยกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบลงไป อืม แล้วก็มีความนิ่งกัน เหมือนหยุดนิ่งกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนาะ ประมาณนั้นนะคะ มา ทีนี้น้ำขอดูหน่อยว่า คุณกับเขาเนี่ยจะได้เจอกันเมื่อไหร่ ใช้ Tarot ดีกว่านะ รู้สึกว่ามันน่าจะบอกได้ดีกว่านะคะ ขอระยะเวลาที่แน่ชัดนะคะ กับการที่คุณและเขาเนี่ย จะได้เจอกันอีกครั้ง มันคือเมื่อไหร่ สามใบชัดๆนะคะ สิบเหรียญ เจอกันรอบนี้มีแต่งงานนะคะ เอาไม่ใช่ <laughs> เจอกันรอบนี้คือมีโอกาสแบบ พัฒนาโอกาส เอ้ย พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงมากๆนะคะ แต่อาจจะต้องรอก่อน เพราะว่าสามไม้เนี่ยพูดในเรื่องของอาจจะ สามเดือน สามปี สามเดือน สามปี โอ้โห โอเค ช้าสุดๆเลยคือหกปีนะคะ ระหว่างคู่ของคุณเนาะ ใช่ค่ะ มีสามปี หกปี สามเดือนนะคะ แล้วก็หกเดือน หรือว่าสิบเดือน อืม ประมาณนี้นะคะ ระยะเวลา โอเค ทีนี้เนาะ เดี๋ยวขอข้อความจากเขาหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับคุณได้เนี่ย เขาจะพูดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มา มาดูกันนะคะว่าถ้าตัวเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับคุณได้นะคะ เขาจะพูดอะไร ไหนดูซิ อยากให้เธออยู่กับเราตรงนี้ตอนนี้ เราคิดถึงเธอทุกวัน เธอเราเลือกใครตอนนี้ไม่ได้จริงๆ อืม ทำไมมารักทำไมตอนนี้นะคะ เราชอบตอนที่เธอยิ้ม อ่ะอีกข้อความหนึ่ง เราฝันถึงเธอด้วย มา เราก็จะมาแถมเพลงกัน วันนี้ให้สองเพลงพอเนาะ น้ำจิ้มนะคะ อืม ขอเพลงไทยสองเพลงให้กับความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นของคุณหรือของเขานะคะ ล่าสุดกระเด็นไปนู่นแล้วหนึ่งใบนะคะ เพื่อเธอตลอดไปของศักดาพัทธศรีมานะคะ กระเด็นออกมาแบบรุนแรงกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ อีกเพลงหนึ่ง ไม่ให้เธอไปนะคะ ของโปเตโต้ อืม แต่สำหรับอ้ำมวยหาย <laughs> อ่า ตาม topic เลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนน้ำขอเช็คลัคนาราศีก่อนที่มีอิทธิพลนะคะ นิดหนึ่ง ขอดูหน่อยค่ะว่าลัคนาราศีอะไรเนาะที่มีอิทธิพลต่อคนกลุ่มที่หนึ่ง อาจจะเป็นของคุณหรือของเขาก็ได้นะ อืม มีนนะคะ ธนู เมษ ตุลนะคะ แล้วก็ อืม แล้วก็ตุลขอยใบ ธนู อือหือ ความซ้ำนี้ เดี๋ยวล้วงไปหนึ่งใบแล้วกัน อ่ะ มีคนวันอาทิตย์เข้ามานะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอมูฟไปกับคนกลุ่มที่สองเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเลือกการ์ดใบที่สองนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนวิธีการอ่านนิดนึงเนาะ จะไปเช็คลัคนาสีให้ตอนท้ายๆนะคะ เราก็จะไปเริ่มอ่านกันเลยนะ อ่ะ ขอดูพลังงานของคนกลุ่มที่สองหน่อยนะคะ ของเขาคนนั้นที่เงียบหายจากคุณไปเนาะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณคิดถึง คนที่เงียบหายจากคุณไปนะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้น ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง สามดาบนะคะ สามดาบเกิดขึ้น เหมือนเขามีความเจ็บปวดเลยนะคะ ในเวลานี้ อือหือ เขาอาจจะ น้ำมองว่ามันเป็นได้สองกรณีเลยอะค่ะ จากพลังงานกลุ่มที่สองเนี่ย เขาอาจจะเจ็บปวดจากคุณนะคะ อาจจะเคยมีประเด็นกัน และในเวลานี้อาจจะเลิกลากันมาแล้ว อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ถ้าเคยคบกันเนาะ ก็อาจจะเลิกกัน แล้วก็เหมือนกับเขาไม่มีความสุขเลยอะค่ะ เขายังคงเสียใจกับเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรักเขาเนี่ยไม่ได้มีประเด็นกัน แต่ว่าในเวลาเนี้ยชีวิตของเขาอาจจะเกิดช็อกซีดีมาขึ้นนะคะ เขาอาจจะมีความเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ อาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยสิบถ้วยรีเวิร์ดนะคะ อืม หรือว่าชีวิตเขาตอนนี้อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยมีความสุขนะคะ แบบเหมือนเจออะไรที่มันแบบหนักๆมา อ่ะ ความมั่นคงทางจิตใจก็ไม่มีด้วยนะคะ อยู่ในจุดที่เหมือนกับ โอ้โห แฮงแมนกระเด็นออกมาอีก จุดที่เขาหยุดนิ่งจริงๆอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าพลังงานของเขาในปัจจุบันหรือว่าชีวิตของเขาตอนนี้มี ซีนดราม่าเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้นะ แปลได้สองแง่นะคะ เขาอาจจะเจ็บปวดกับเรื่องครอบครัวชีวิตส่วนตัวก็ได้ เลยแบบมีการที่เขาอาจจะเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยแบบไปเจอใครมี เหมือนแบบ หยุดนิ่งอะเนี่ย โอ้โห พลังงานเขาแบบ จริงๆนะคะเนี่ย คือเหมือนเขาบล็อกบล็อกตัวเองอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณและเขามีการบล็อกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้คือคู่ของคุณนะคะ ที่เงียบหายกันไปเนี่ย ตั้งแต่ที่เขาไม่มีคุณอะน้ำมองว่าเขาแบบโอ้โห ช็อกอยู่นะ มีความเครียดนะคะ มีความรู้สึกเหมือนโดนบล็อก หรือเขาอาจจะบล็อกตัวเองก็ได้ ปัญหาที่เขาเนี่ย ไม่ยอมที่จะหาทางเดินออกมานะคะ เหมือนจมอยู่กับปัญหานั้น มีความคิดมาก พลังงานของเขาแลไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีความมั่นคงทางใจเลย อืม ชีวิตของเขาเป็นยังไงก็นั่นแหละค่ะที่อ่านไปเลยนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพื่อถ้าเกิดไม่ตรงเพื่อนๆลองไปเลือกอีกสองกองดูนะ มา เราก็จะไปต่อกันเลยนะคะ ไปดูกันว่าแล้วเขาเนี่ยตั้งแต่เงียบหายกันไปเนาะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ คนคนนี้คิดถึงเพื่อนๆกลุ่มสองบ้างไหม ไหนดูซิ อืม กระเด็นกันไป ไม่เอา คิดถึงไหม ว้าว คิดถึงนะคะ The High Priestess เนี่ย เขารู้สึกถึงคุณด้วยนะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับเขายังมีคุณในความคิดอยู่ในจิตใจอะค่ะ ยังคิดถึงมาก แต่เป็นการที่เขาคิดถึงแต่ไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ เหมือนคิดอยู่ในใจอะ อืม ว้าว The Sun นะคะ ตัวเขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่เลย คุณเหมือนเป็นความสุขของเขาอะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีประเด็นอะไรกับคุณน่ะ อืม เขาเจออะไรที่เครียดๆอยู่อะค่ะ การที่เขา ได้เห็นคุณหรือว่าได้รู้จักคุณอะ คุณเหมือนเข้าไปเติมแสงสว่างให้เขาเลยนะคะ เข้าไปเป็นความสุข อืม แต่อาจจะมีการเงียบหายหรือหยุดหยุดนิ่งกันไปแล้ว แต่ตัวเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขามีความสุขมาก เหมือนคุณเป็นแสงสว่างอะค่ะ เป็นความคิดถึงที่เขาคิดที่ไรเขามักจะมีความสุขนะคะ อืม คิดถึงแต่ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ ไม่สามารถบอกอะไรคุณได้เลยนะคะ เป็นความคิดที่อยู่ในใจของเขา อืม เขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะอาจจะตัดเขาไปแล้วก็ได้นะ แต่เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบยังยังเก็บคุณไว้ในใจยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คุณคือความสุข คือแสงสว่างของเขา ถึงแม้ว่าคุณจะตัดเขาออกจากชีวิตไปแล้วเนี่ย อืม แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีประเด็นกันน่ะ น้ำมองว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณตัดเขาออกจากความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูด เขาอาจจะคิดอยู่ในใจ เป็นความคิดถึงที่แบบคิดถึงมาก แล้วเขาเนี่ย คนที่มีประเด็นอาจจะบล็อกกันไป หรือว่าถ้าไม่บล็อกก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว หยุดนิ่งกันมานะคะ ปิดกั้นความรู้สึกกัน เพราะว่าเคยอาจจะเคยมีประเด็นกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม มีสองกรณีเลยนะ มาทีนี้ขอใบสุดท้ายค่ะ ว่าเขาคิดถึงคุณไหม โอ้โห อยากคุยมากนะคะ อยากติดต่อมาหา อยากจะทักมาเลย คิดถึงมากนะคะ เป็นการพุ่งเข้ามา อยากติดต่อมานะคะ หรือในบางคนเนี่ย เขาอาจจะติดต่อคุณมาด้วยก็ได้นะ เร็วๆนี้นะคะ เขาอาจจะคิดถึงคุณมากจนต้องติดต่อไปนะคะ แต่ก็ถ้าบล็อกกันเนี่ยก็ยากนะ สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ ที่บล็อกกันไป เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณไม่ได้นะคะ ทั้งที่อยากจะสื่อสารมากๆเลย ประมาณนั้นนะคะ นี่รอเวลาอยู่ โอเค ทีนี้ตาม topic เนาะ คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่คะ ไหนดูซิ คุณและเขาจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ขอระยะเวลาชัดๆสามใบค่ะ อืม แปดเดือนนะคะ แปดเดือน ในบางคนก็อาจจะเร็วกว่านั้น มันเหมือนกับ Timeless เวลาของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยพื้นดวงเนาะ เออ อาจจะเร็ว บางคนก็อาจจะช้า แต่น้ำจะบอกเป็นระยะเวลาให้นะคะ มีเลขเจ็ด เลขแปด บางคนเร็วกว่านั้นอ่ะ บางคนมาเร็วกว่านั้น บางคนก็ช้านะคะ ช้าสุดก็คือ แปด เดือน หรือ หนึ่ง ปีขึ้นไป ส่วนอันนี้เนี่ยน้ำมองว่า กรณีที่มันมาเร็วอ่ะ อาจจะไม่ถึง ห้า อาทิตย์ หรือว่า ไม่ถึง เจ็ด อาทิตย์ กับไม่ถึง ห้า เดือน มีอยู่สองอันนะคะ ไม่ถึง อืม จะได้ติดต่อกัน หรือในบางคนเนี่ยอาจจะ เจ็ด วัน ห้า วัน ห้า ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เออ เขาอาจจะทักมาเลยก็ได้นะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความกันนิดนึงนะคะ ว่าถ้าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะพูดอะไรกับคุณได้ เขาจะพูดอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้จะพูดอะไรกับคนที่มาเลือกกลุ่มสองคะ ให้ดูซิ เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำนะ รอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ อยากให้เธอเจอคนดีๆและจริงใจกับเธอ จบไปนานแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน เธอเราเลือกคนผิด I miss you เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ โอเค ทีนี้ขอเพลงให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ สองเพลงพอเนาะน้ำจิ้ม <laughs> อ่า ขอเป็นเพลงไทยสองเพลงนะคะ อยากเจอนะคะ ของบลูวงนี้เลยนะคะ เขาอยากเจอคุณนะเนี่ย อืม อยากเจอแล้ว แล้วก็เพลง I ไม่โอนะคะ ของ Billkin ลองไปฟังดูนะคะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขา อาจจะเป็นเพลงของเขาหรือของคุณก็ได้นะ มา ทีนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าอิทธิพลอะไร ลัคนาราศีใดที่ มีอิทธิพลกับคนที่มาเลือกกลุ่มสอง ขอดูหน่อย อาจจะเป็นของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ เช็คกัน เมถุนนะคะ กรกฎ ธาตุลมมิถุนตุลกุม เวอร์โกกันนะคะ แล้วก็มีเมถุนซ้ำหอยใบ อ่ะ พิจิกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มสองเนาะ ก็ขอ move นะคะ ไปกับคนกลุ่มที่สามเลย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเลือกการ์ดใบที่สามนะคะ เป็นเจ้าแม่จระเข้นั่นเอง <laughs> แต่สวยนะคะ เจ้าแม่เนาะ ดู อ่ะ โอเค เดี๋ยวน้ำขอเก็บการ์ดไปเลยนะคะ ขอดูหน่อยว่า วันนี้จะเปลี่ยนวิธีการอ่านจะไปเช็คลัคนาราศีตอนท้ายๆนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มอ่านไพ่กันเลย นึกถึงหน้าเขาไว้นะ ขอดูหน่อยว่าคนที่เงียบหายจากคุณไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่สามเนี่ย เขาคนนั้นของคุณเนาะ หลังจากที่เงียบหายกันไปชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ไหนดูซิชีวิตคนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว อืม โอเค ไพ่รีเวิร์ดนะคะ Hierophant Hierophant Reverse The Tower นะคะ โอ้ มีระเบิดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่ๆเลยนะคะ มีจุดเปลี่ยน <laughs> จุดเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง อ่า อันนี้เป็น Queen Queen เหรียญ อือฮึ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง Strength นะคะ สี่เหรียญโหหยุดนิ่งกันมากอะ เขาและคุณเนี่ยมันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มีระเบิดเกิดขึ้น ถ้าเคยคบกันเนี่ย คุณและเขาอาจจะ มีการที่แตกหักกันไปนะคะ ความสัมพันธ์มันได้พังทลายลงไปเนาะ แยกกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ และในตอนนี้มีความนิ่งกันมากๆ ชีวิตของเขาเหมือนกับอยู่ในช่วงของการเก็บเงินนะคะ หลังจากที่เงียบจากคุณไปเนี่ย เขาพยายามที่จะ balance ชีวิตของเขาให้มีความมั่นคง พยายามเก็บเงินนะคะ พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะไปต่อกับชีวิตของเขาเองนะคะ อืมเขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆด้วยก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำ ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนฉลาด แต่ก็ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ขอขยาย Hierophant หนึ่งใบค่ะ นะไม่มั่นใจ Hierophant มาก ขอขยาย Hierophant หน่อย ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โหแปดดาบ โอเค ถ้าคุณกับเขามีประเด็นกันเนี่ย การที่เขาเงียบหายจากคุณไปเนาะ อาจจะมีการบล็อกกันก็ได้นะคะ อาจจะมีการปิดกั้นกัน ไม่ได้พูดคุยกัน ถ้าไม่ได้บล็อก ก็จะอยู่ในจุดที่เหมือนกับเงียบใส่กันนะคะ ไม่พูดคุยกัน แล้ว มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดคนไหนที่บล็อกกันเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้คุณบล็อกเขานะคะ หรือ เขาอาจจะบล็อกคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน พลังงานเนาะ สามารถสลับกันได้นะคะ อ่าอาจจะมีการบล็อกกันไม่พูดคุยกัน มีการเงียบกันไป ตั้งแต่ตอนนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะสร้างความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ธุรกิจ การงาน การเงินอะไรของเขาอะค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งจิตใจของเขาเนี่ย เขาพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ พยายามจะหยุดนิ่งอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะเก็บเงิน โฟกัสในชีวิตของเขาอะค่ะ มา ตาม topic เลยนะคะ มาดูกันว่า หลังจากที่เงียบหายกันไปแล้ว เขาคิดถึงคุณบ้างไหม ถ้าไม่ตรงลองไปเลือกอีกสองกองดูนะคะ เดี๋ยวน้ำจะอ่านตามหน้าไพ่ไปเลยเนาะ Knight of Wands นะคะ ถามว่าคิดถึงคุณไหมนะคะ เขารู้สึก เอ้ยคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือนสร้างกำแพงกับเขาเลยนะคะ คุณอาจจะปิดกั้นเขาไม่พูดคุยกับเขา หรือว่าอาจจะถอยออกไปจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ อืม คุณอาจจะสร้างกำแพงแล้วในเวลาเนี้ย ซึ่งเขาสัมผัสได้นะคะ ว่าคุณมีกำแพงกับเขา อันนี้อะไร King ไม้ Reverse นะคะ โอ้โห เพราะคุณแม่คุณ เขาไม่กล้า ไม่กล้า take action อะไรเลยอะ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ เหมือนเขารู้ว่าคุณมีกำแพงกับเขา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เขาเลยแบบหยุดนิ่งอะค่ะ มีความแบบ เออ ไม่รู้ว่าจะ take action อะไรนะคะ ไม่กล้าติดต่อ ไม่กล้าทำอะไร อืม เขาแบกความรู้สึกที่คิดถึงคุณไว้นะคะ เหมือนเขาคิดถึงคุณแหละ แต่เป็นความคิดถึงที่รู้สึกเหมือนกับเหนื่อย เหนื่อยกับการที่อาจจะเคยเป็นคนที่ พยายามอะค่ะ น้ำมองว่าก่อนที่มันจะมีการเงียบหายกันไปเนี่ย คุณและเขามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยพยายามมากๆในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่เขาแบกมาทั้งหมดเนี่ย มันก็คือความคิดถึง ความคิดถึงที่เขามีให้คุณนะคะ มันแบบเออล้นอยู่ในใจนะคะ แต่เป็นความคิดถึงที่ไม่สามารถจะ take action ได้ อือหือ อ่ะ เกินไปนะคะ สามใบไม่เอา ขอสองใบ อืม Universe นะคะ Queen of Cup อือหือ โอเค ความรู้สึกมีนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมเนี่ย โอ้โห มันมากกว่าความคิดถึงนะคะ คือเขาเนี่ยยังรู้สึกเหมือนกับ เขามีความอ่อนไหว เซนซิทีฟ ในเรื่องของคุณมากเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย เป็นความคิดถึงที่ลึกซึ้งอ่ะ เหมือนคนธาตุน้ำนะคะ มีอารมณ์ศิลปิน เป็นคนที่มีความคิดถึงที่ดูดีฟ ดูลึกซึ้ง ดูแบบ คิดถึงมาก คิดถึงด้วยความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีอะค่ะ เขาคิดถึงคุณมากนะ แต่เขาทำได้แค่รอค่ะ หรือว่าทำได้แค่แบกมันไป แบกความรู้สึกที่คิดถึงแบบเนี้ยไว้ในใจ ประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่ได้ take action อะไร เนื่องจากคุณอาจจะปิดกั้นเขา มีกำแพงกับเขาก็ได้ เขาเลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อยู่แล้วนะคะ บางคนคือบล็อกกันไปเนาะ เออ เลยทำอะไรไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้บล็อกเนี่ย เขาก็ไม่กล้าอยู่แล้วนะคะ energy เขาคือแบบคิงไม้กลับหัว ไม่มีความกล้าหรือว่าไม่มีความเป็นผู้นำที่จะทำอะไรเลย แต่มีความเป็นผู้นำในเรื่องอื่นนะ เก่งมากนะคะ เรื่องอื่น แต่เรื่องของคุณเนี่ยแพ้ แพ้แบบย่อยยับ <laughs> เออ มา เดี๋ยวดูซิว่าแล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้เจอกันเมื่อไหร่ ขอระยะเวลาที่ชัดเจนสามใบนะคะ คุณและเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่ อือหือ ไพ่ไม่ตอบอะ ไพ่บอกไม่น่าเกินหนึ่งปี ไหนดูซิ อืม น้ำมองว่าไพ่ไม่ตอบ ไพ่บอกให้เชื่อในสัญชาตญาณ ถ้าคุณคิดว่าเขาจะกลับมาเนี่ย เขาจะมานะคะ แต่ว่าบอกเวลาไม่ได้ บอกเวลาไม่ได้ เดี๋ยวขอเวลา The Moon ความเห็นป้าไพ่ไม่ตอบน้ำ The Sun นะคะ ประมาณว่าเมื่ออะไรเข้าที่เข้าทางหรือว่าเมื่อเวลาเป็นใจอ่ะ เขาจะกลับมาและกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีมากๆอะค่ะ เป็น The Sun เลยนะ การกลับมาเนี่ย เพราะตอนนี้มันยังเป็น The Moon มันไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนให้นะคะ เขาบอกให้เชื่อ เชื่อในสัญชาตญาณว่าถ้าคุณคิดว่าเขาจะกลับมาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมา อาจจะเร็วหรือช้าก็ได้ เพราะว่ายังไง Timeless ของแต่ละคนหรือว่าพื้นดวงคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ บางคนช้าบางคนเร็วเนาะ เนี่ยไพ่ไม่ตอบนะคะ อ่ะ ขออีกใบเค้น ขอเค้น ขออีกใบหนึ่งค่ะ ขอระยะเวลาหน่อยนะ อือหือ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะได้เจอกันนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่มีวันลืมคุณแน่นอนนะ เดวิลขึ้นมานะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก เขายังคิดถึงยังรู้สึกแบบ ยังรักยังรอคุณอยู่นะคะ แบบมีความรู้สึกแบบจัดเต็มมากนะคะ Queen of Cups เนี่ย แล้วรู้สึกแบบลึกซึ้งด้วยในเรื่องของคุณอะ เออ ยังไม่มีการเจอกันแต่เขายังไงเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เมื่อถึงเวลาค่ะ คุณและเขาจะได้เจอกันเอง นะน่าจะตอบได้ประมาณนี้นะ สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ อ่า มาดูข้อความกันดีกว่าเนาะ มา มาดูกันนะคะว่าถ้าเขาสามารถจะพูดอะไรกับคุณได้นะ เขาจะพูดอะไร ไหนดูซิ อืม เราคิดถึงเธอทุกวัน เราไม่ชอบคนขี้หึงขี้หวงขี้จุกจิก ให้เวลาเราหน่อยนะ หลับฝันดีนะ อันนี้คือ Good night ล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เราชอบตอนที่เธอยิ้ม อืม ฟังเพลงแล้วคิดถึงเธอ โอเคนะคะ มา ทีนี้น้ำขอเพลงเลยละกัน อ่า เขาบอกเขาฟังเพลงแล้วคิดถึงคุณนะคะ เราไปดูไพ่เพลงกัน อาจจะเป็นของคุณหรือของเขาก็ได้นะ ขอสองใบนะคะ แบบน้ำจิ้มพอ ของคนกลุ่มที่สาม สักวันเธอจะรักฉันนะคะ ของโดมจารุวรรณ อันนี้อะไรอ่ะ It's okay not to be alright นะคะ alright เออ ของพี่พี่กิตอะค่ะ เพื่อนๆลองไปเซิร์ชฟังความหมายของเขาดูนะคะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน น้ำอัดตรงนี้ใหม่ เพราะว่าน้ำลืมเช็คลัคนาราศีให้นะคะ น้ำปิดไฟมาแล้วดูสิ มา เดี๋ยวขอดู ลัคนาราศีที่มีอิทธิพลกับคนกลุ่มที่สามกันหน่อยนะคะว่า อาจจะเป็นของคุณหรือของเขานะ ไหนดูซิ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อ่ะ เมษอีกแล้วนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ลัคนาราศีกุมนะคะ แล้วก็มีคนวันอาทิตย์เนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่สาม วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจการติดตามต่างๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย